เสียงคุณเตยน่ารักมาก ว้าว เสียงคนที่น่ารักที่สุดเลยเท่าที่ผมรู้จักมานะครับ คุณฝ้าย ดูคลิปใหม่ผมด้วยนะ ยังดัดเสียงไม่ได้มาก ถามว่าผมดัดเสียงได้มากไหม มากสุดก็น่าจะเป็นเสียงที่ มีคนอยากฆ่าแล้วก็เสียงปกติ
ไม่ว่างอะ แม่นอนอยู่ข้าง ๆ ร้องไม่ได้
เสียงน่ารักมาก เดี๋ยวผมไปร้องเพลงให้เขาฟังก่อนก็ได้นะครับ ไปก็ได้แล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว